ผมนายสุภกร ดวงแก้ววันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับรูปภาพนี้นะครับ รูปภาพนี้มีชื่อว่าก่อแหล่ โลกกว้างสำหรับคนกะเหรี่ยงนั้นมีความหมาย ลึกซึ้งมากกว่านั้นคือ โลกหรือดินแดน แล้วโลกในที่นี้คือหมายถึง โลกมนุษย์และโลกวิญญาณ จะเห็นได้ว่า ก่อแหล่นั้นมีสองด้าน ด้านแรกจะใช้สำหรับมนุษย์
จอนจอน
เป็นการฝังข้าว
เฮ้ยอะไรวะ
เก็บผลผลิต
ตัว
เก็บผลไม้ต่างๆ และสิ่งหลายอย่างอีกมากมาย ด้านที่สอง ก็จะเป็นด้านหลังใช้สำหรับ
ว่าลูกก็ สวยอ่ะ
ชี้ทางคนให้คนตาย ซึ่
โก
งคนเมืองก็จะเรียกก่อแหล่ ว่ากระด้ง
ว่าลูกสวย
ภายนอกสื่อถึงมีผู้ใหญ่ สอนเด็กๆ สอนหนังสือแล้วก็ใช้ชอล์กขีดเขียนอยู่ในกระด้งที่แขวนไว้ ซึ่งกระด้งนี้ เปรียบเสมือน เหรียญสองด้าน ดาบสองคม
ว่าเขาสวยเนาะ
ซึ่งรูปนี้กำลังจะ สื่อถึง เรานั้นมีสองด้าน
ว่าเอามาเจาะอยู่วะ
ไม่ว่าจะเป็นด้านดีงามและไม่ดีงาม
ตับตัวดีมเรารู้แม่เนี่ย กูเนี่ยตับตัวรู้แม่เนี่ยแค่คนเนี่ย
ปะปนกันไป ในการดำเนินชีวิต แต่
กูชอบเลยใช่ไหม
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ
อันนี้ไม่